เก็บบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านมาฝากจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง บักม่วงอยู่เมืองไทยเฮา ต้นน้อยๆ หนึ่งดอกพี่น้อง แต่ว่าหังดกดก ได้สานี่มีปลาจระเม็ดเด้อพี่น้อง บักหุ่งกล้วยพี่น้อง บักหุ่งตำส้ม กล้วย บักมี่ ติดอยู่สองหน่วยพี่น้อง สามหน่วย สี่หน่วย หน่วยน้อยๆ อันนี้น่าจะเป็นบักแอป เอ้ย บักม่วง บักม่วงแอปเปิลบ่ เขาเอิ้นบักม่วงอิหยัง บักม่วงคืออยู่เดนมาร์กเขากินนะพี่น้อง หลายหน่วยอยู่เด้ อันนี้ก็บักม่วง น่าจะเป็นบักม่วงใหญ่พี่น้อง บักม่วง พาพี่น้องย่างชมบ้านสวน บักกอกพี่น้องกำลังติดหน่วย ดกดกเด้พี่น้อง บักกอกน้ำ ต้นน้อยๆ หนึ่ง ดกพี่น้อง ดกซุปีต้นเนี้ย เมื่อคืนก็ฝนก็ตกพี่น้อง บักเขียบ บักเขียบพี่น้อง ต้นบักเขียบ ต้นบักแคตุ้ม อันนี้ก็บักหมี่พี่น้อง ก็มี บักละมุดหมดแล้ว เฒ่าพ่อเด็ดไปกินหมดแล้ว กกน้อยๆ แต่ว่าหน่วยดกอยู่พี่น้อง กระท่อมปลายนา นี่ไฮไลท์ของเฮาพี่น้อง บักม่วงเบ้าพี่น้อง บักม่วงเบ้าไต้ ดกเป็นดกพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยน้อย ดกอีหลีพี่น้อง ดกจนง่าสิหักแล้วเนี่ย ดกแฮง โอ้ยเนาะ ดก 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 จนข่อยเหลือต้นมันเด้ หน่วยมันดกคัก สิฮอดดินแล้วพี่น้อง หน่วยดกอีหลี ต้นน้อยๆ เด้อกะดกเด้อพี่ดอกเด้อเบิ่ง หน่วยดกแฮง ต้นบักนาวก็กูดหมดแล้วพี่น้อง กระท่อมปลายนา ต้นมันปู กระท่อมข่อยก็บ่ทันได้มาเก็บพี่น้อง เพิ่งมาฮอด ข่า ตะไคร้ บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงเช้านี่ล่ะ ก็บ่ถึงเช้าปานใดดอก มันก็สิไปเที่ยงไปแล้วล่ะ แต่บรรยากาศดีอยู่จ้า เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี่ก็เลยบ่ฮ้อนปานใด อันนี้สวนหลังบ้านเด้อจ้ะ บ่ได้พาย่างไปสุด ฮกแน่ บ่ทันได้เก็บ หลังบ้าน มื้อนี้ก็สิปลูกผัก บักม่วงพี่น้อง เอ้ย บักม่วงว่าซั่น บักหุ่ง บักหุ่งพี่น้องมึง ตำส้ม กำลังออกดอก บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยหนึ่งก็สุกแล้ว อ้วน หน่วยใหญ่เติบอยู่ สุก บักยอ อันนี้หน้าบ้านพี่น้อง บักยอ แมงก็มา อันนี้หมดแล้วบักยอพี่น้อง ตำส้ม มันแซ่บเด้อบักยอ ตำส้ม กล้วย บรรยากาศหน้าบ้าน ต้นนั้นก็ต้นบักยอกัน ข้อยเอามาปลูกสามต้น ตายต้นหนึ่งพี่น้อง กกบักยอ อันนี้เฒ่าพ่อแล้วมาปลูกกกม่วง บรรยากาศดีอยู่จ้ะ บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศบ้านนอกหน้าบ้าน ต้นดอกไม้ ต้นชวนชมพี่น้อง สองกระถางใหญ่ ฝรั่ง <laughs>